ปุ๋ยชิบหายไอ้เฮียมากดต่อเลย
เช้ามาก็เจออะไรสะเทือนใจเลย
เช้ามาก็ได้ดีเลย
เหี้ย
ได้ตาสว่างกูไม่ขออะไรมากกูขอเจอแม่งอีกทีนึงดิเฮียที่มันหาคิวนานจังวะ
ไอ้สัส
โอ้โห วาจาศักดิ์สิทธิ์
ไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่ทัน กูเพิ่ง
เฮ้ยเจอเจอเจอ
มา
มาดิไอ้เฮีย เฮ้ยเจอเจอ
เฮ้ย
Let's find something to steal. Don't take too much time.
เอ อไปเดี๋ยว
Can't stay in one place too long.
Hello,
เปิดบัตรไปก่อนหนึ่ง ที
I'm Gabe Newell. You've just achieved first blood.
รองเท้า ริมานาได้ละ
Thanks and have fun.
ต้องทิปด้วย
<laughs>
Let's get moving.
ตัวนี้
Got some shenanigans here.
มาแล้วจ้า
Thought I'd check. Joy. No time to dilly-dally. The power.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันวับ
อืม
รอดปะ
Time to get
ถอยมากัน
รอดรอดรอดชนะชนะอยู่
into trouble.
กูไม่รู้มันอัพเต้นมานะมันยังไม่ใช้
Time to be trouble.
skill
On my way.
ไม่มีเว้ย เค
Let's see what we can take now.
เค ช่วยข้างล่าง
Run! Tick, tick. What do you say we go introduce ourselves? I can take care of myself. Can't stay here.
เฮ้ยมันจะเปิดแล้วนะ เรียกวับลงไหนวะ
Nature attend us. Let's get...
Killing spree.
Wait up. Something's going to. You're gonna love this.
A dominating performance. Double kill.
The world will remember the name.
เฮ้ยเชี่ยนั่นโดนแน่
To go. You're in my you're going to die slowly. I have a surprise for you. On my way.
เฮ้ยสวย
Time to be trouble. Have you met?
แล้วทำไมไม่โดนวะ
Let's fly.
เอ้า อ๋อมันจะยุ่งตีเหี้ย วอร์ดกันอยู่
Let's find something to steal.
นี่มีกระทาฟ้าเพื่อน
กูยังคิวศูนย์อยู่เลยเฮีย
Can't stay here. Stick now. Gotcha! I need help.
เอากูยิงทีนึงเออแค่นั้นแหละเอาไอ้เฮียไม่ได้ฆ่าด้วย วนแล้วดี
Move.
เอา
ช็อตตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
You right.
I have you right where I want you. Let's get moving. You're all about to die.
เออ ไปแล้วเดี๋ยว
Get ready. I'm full of surprises.
โอ้ชิต
Come on,
มันเก็บใครไปวะ
Get to work, General. I guess.
ช่วยแล้วน้องๆ
Wait, come on, sprites.
ไอ้เหี้ยสีเคนี่ของแท้เนี่ย ของแท้
โอ้เออ งูเต็มเลยเพื่อน
เกมนี้ไม่ต้องลงมือเอง เพื่อนๆก็ จัดให้กูละ
Let's fly.
ชิวๆ0011
Run
<laughs> เอ้ยเอาแล้วถึงเวลาเอามือแล้ว
โอ้ยแข็งแข็งโป๊ก
เออ
Heal.
ใครลงวะเนี่ยเพื่อนกูปะเนี่ย
Time to be.
ใครเขาอยู่นะวะน่ะไอ้เหี้ยกลับมา
You'll see me again soon.
That was unreal.
The time to dilly dally. Are you sure time isn't on your side?
They're unstoppable?
Well, I take it. See where the
My favorite kill is the
บอกแล้วชิวๆป่ะ เฮ้ยตัวแรกเว้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น ว้าว
เออ
เหี้ยสนุกไว้ยืมตีนคนอื่นตบเนี่ย
น่าจะเอามา
Time to get out of here.
รำคาญเอเอมากเลย ขึ้นไม่ได้หรอก
On my way.
กูลืมออกตีไก่นี่วะ ไม่เป็นไร
Time to get into trouble. Oh, I love that sound. No one can stop us.
โอ้ชิต
Alley?
เอเอมันสกิลไกลใช่ไหม
They're on to us. Let's go.
อืม
Time to
โอ้โอ้ โอ้ย มันกัดอะไรอ่ะ
มันไม่มันกัด
อมเพื่อนเหรอ
ไอ้จัก
อ๋อ
เอออม
Octarine Core. Let's see you try to escape.
ตายไส้เวน โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กูโดนใบ้วะ
ไม่ต้องห่วง
Dominating, I guess.
Go on along.
More than two kills.
แทงกันหน่อยครับ อ้าโดนอม
Going. Let's get out of here.
มาอยู่ในวงดิ มาอยู่ในวงดิไอ้เหี้ยนี่
ไม่มันมีเอเอไอ้เหี้ย
มีวอร์ดฮิวเดินหนี ไอ้เหี้ย
See where the road takes
กูเห็นเอเอมันเกิดกูไม่รู้มันจะยิงมาตอนไหน
มึงก็ชะล่าใจหน่อยไม่ได้ไง
เกมนี้มันจะต้องออกมา perfect โอ้โอ้
Now you see me? I got mischief, sir. Let's fly.
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยแล้ว ตายว่ะ
เออ
ตายแน่นอนเฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันอมมึงอะ
เห็นแล้ว
วิ่งหนี
จะ warp ตรงนี้กูจะ warp ตรงนี้ เฮ้ยใครดีดกูไอ้สัตว์อ้า ไอ้เหี้ย มันดีดกูทำไมดีอ่ะไอ้เหี้ยเจ๊กไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไปอีกแค่เสี้ยววิไอ้เหี้ย
Mischief.
อ้าว
On, sprites.
อุ้ย พีเอ็มเอา
His way.
เอาถึงตายนะครับเนี่ย CK อยู่ทางขวา
กูลุยเออยู่อะดิ
Source. You see me.
Killing spree.
เฮ้ยมองไม่เห็นสัตว์
Impossible kill.
ผิดตัว ไอ้ดม
Carnage.
There's only room for one.
You were doing very well.
หลบ
I'm very proud of you. I've always wanted to be a giant spacecraft.
Your reputation
ฮ่าฮ่า
You were doing very well. I'm very proud of you.
ออกเลย
ฮ่า